นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือน้ำตกของ ประเทศเยอรมนี น้ำตกของประเทศเยอรมนีค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ น้ำตกของบ้าน เมืองเขาก็มีนะคะพี่น้องค่ะ คุณยายจะพามาเที่ยว ชม บรรยากาศของ เขาแม่มดนะพี่น้องค่ะ พามาดูชมบรรยากาศของเขาแม่มด มือนี้เป็นมือสันวันดี เป็นวันแม่ คุณยายนำโชคก็เลยพา เพื่อน เพื่อนมาชม น้ำตก แล้วก็ ภูเขาแม่มดค่ะ เราเขากำลังสิเดินทางเข้าไปในภูเขา จิตจาไปถึงไหนแล้วจิตจา กำลังเดินทางไปขึ้นภูเขาค่ะภูเขาอยู่ทางโน้นค่ะ ได้ภาพไกลอยู่นะตัวเอง ได้ภาพไกลไกล บรรยากาศของภูเขา ต้องเสียค่าผ่านประตูไหม ไม่ สูงอยู่ไม่เป็นไรใครพบเล่ม <laughs> กูดเอาไปทีบ รถมา นี่บรรยากาศของข้างๆภูเขาเขาคนมาเที่ยวก็เยอะแยะนะพี่น้องจ๋า คนมาเที่ยวก็เยอะอ้าว ฮัลโหลพี่น้องเราหน่อย ฮัลโหลสวัสดีค่ะมาด้วยกัน2 คน 3 คนกับอุลบคนขับ ได้2 คนอยู่นะ
วันนี้รถเยอะมากเลยไม่มีที่จอดรถเลย
วันนี้รถเยอะมาก เอาภาคไป ได้
ภาคไปถึงไหนแล้วล่ะ
ตอนนี้ใกล้จะเข้าไปไหน
ตอนนี้ก็ กำลังที่จะเดินทางขึ้นไปบนเขาแต่ก่อนที่จะ เดินทางต้องหาอะไรลงท้องก่อนเพราะว่ามันสูงมากแต่ตอนนี้เราให้ดูแค่ ที่จอดรถวันนี้รู้สึกว่าคนจะเยอะมากเพราะว่า
วันนี้คนเยอะ
ไม่มีที่จอดรถเลยเดี๋ยวเราพาไปดูน้ำตกนิดนึงค่ะ
พาไปดูน้ำตกนะคะพี่น้องคะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับกล้องก่อน
นี่ค่ะ
กลับกล้องทางไหนวะ
ปิดก่อนก็ได้เดี๋ยวไปเริ่มที่น้ำตกเลย
เดี๋ยวไปเริ่มที่น้ำตกนะคะพี่น้องดูบรรยากาศ ก่อนจะถึงน้ำตกก่อนนะคะพี่น้องคะนี่หันไปทางนี้ก็ได้นี่ หันไปทางนี้ก็ได้ เอาตรงก็ได้เนาะเอาตรงก็ได้ นะ เอาสูงได้
ตัดออกได้ไหมไอ้ตรงไหนถ้ามันไม่
ตัดท้ายตัดหัวได้นี่ดิได้อยู่นี่มองอยู่นี่
โอ้เดี๋ยวไปเริ่มตรงน้ำตกอีกตรงนี้เราไปได้อีกแล้ว
ขยับมาทางนี้ขยับมาทางนี้
ไปถ่ายมันอย่าไปจี้มัน
ไม่จี้ ถ่ายตรงข้างบน
อย่าไปจี้มัน ไอ้พวกเยอรมันอย่าไปยุ่งกับมัน
พวกเยอรมันอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปถ่ายมันเป็นเด็ดขาดสั้นเถอะ เดี๋ยวมันจะเอาเรื่องเรา
นี่มันจะเอาเรื่องเรา เรายิ่งเถียงมันไม่ทันอยู่เพราะเราไม่รู้ภาษา
เราเถียงไม่ได้เพราะว่าเราได้ภาษานิดหน่อย
เดี๋ยวค่ะใกล้จะถึงน้ำตกแล้วนะคะ
ใกล้จะถึงน้ำตกแล้วค่ะ
น้ำ
มาทางนี้ก่อนเหรอ ทางนี้เหรอ
ค่ะอันนี้ชื่อน้ำตกค่ะนี่ชื่อน้ำตกค่ะ
อันนี้ชื่อน้ำตกค่ะ
ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไร
ชื่อน้ำตก อ่านไม่เป็นหรอกค่ะ
<laughs> ให้ดูเฉยๆ
อ่านไม่เป็นให้ดูเฉยๆค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็เข้ามาถึงแล้วนะคะ
ตอนนี้มาถึงน้ำตก
น้ำตกวังตะไคร้เอ้ยไม่ใช่
<laughs> พากไปพากไป
น้ำตก ไม่รู้มันชื่ออะไรสมมุติว่าเป็น
น้ำตกอยู่ตีนเขา เป็นเขา อะไรนะตัวเองว่า
เขาแม่มด
เป็นเขาแม่มดค่ะน้ำตกน้ำ
อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยเย็นโอ้ยน้ำตกน้ำตกน้ำตกเป็น
เอาไปยืนไป ไปยืนไป ไปสวัสดีข้างหน้าไป เราตั้งกล้องให้แล้ว นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นำโชคชาแนลจะพาท่านมาที่
น้ำตก
เขาแม่มดแต่ก่อนที่จะขึ้นเขาเดี๋ยวเราจะพาแวะดูน้ำตกก่อน
นี่คือน้ำตกค่ะ
นี่คือน้ำตกน้ำตกวังตะไคร้หรือเปล่าไม่ใช่นะคะที่นี่เพราะที่นี่มันเป็นประเทศเยอรมนี
ไม่ใช่น้ำตกวังตะไคร้นะคะ
มันไม่ใช่เมืองไทย
เป็นน้ำตก ของ เมืองเยอรมนีค่ะ
จริงๆแล้วมันจะไม่ใช่น้ำตกนะมันจะเป็นคล้ายๆธารน้ำเฉยๆมันเป็นน้ำธารคือธารน้ำไหลเฉยๆแต่มันไม่ใช่น้ำตก
มันเป็นทานน้ำไหลค่ะ เขาก็เลยเอาหินมาตั้งเนาะเขาก็เลยเอาหินมาตั้งให้มันเป็น ให้น้ำมันตก นี่ค่ะ เอาตัวเองพากไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปในกล้อง
เห็นไหมคะมันเป็นธารน้ำเฉยๆนะคะไม่ใช่
นี่ค่ะตัวเองก็บอก คุณยายนำโชค สวัสดีค่ะ
แล้วว่าไงหลังเป็นนะพิธีกรนะ
ตัวเองเป็นคนพูด ตัวเองเป็นคนพูด
โอเค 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 สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะ วันนี้นำโชค Channel พาท่านมาดู ฝายน้ำล้นค่ะ ไม่ใช่น้ำตกนะคะ มันเป็นฝายน้ำค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นเขาแม่มด เราพาท่านมา แวะดูฝายน้ำล้นบ้านเขาก่อนค่ะ เห็นไหมคะ เราแวะก่อนที่จะขึ้นเขาค่ะ แวะก่อนที่จะขึ้นเขา มาดูฝายน้ำล้นบ้านเขาค่ะ
เป็นสายน้ำ
มันเป็นฝายน้ำล้นนะ ไม่ใช่
ไม่ค่อยเหือดแห้ง จะมีอย่างนี้ตลอด
<laughs> ค่ะ ก่อนที่จะไปเขาแม่มดนะคะ วันนี้เราก็
สายน้ำจะไม่แห้ง ตอนนี้เป็นหน้าแล้งมันก็ยัง
เห็นไหมคะ
น้ำก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนี่ค่ะ สายน้ำไม่เคยเหือดแห้งนะคะสายน้ำนี้จะเป็นสายน้ำไหลเข้าไปถึงเมืองใหญ่ๆเมืองฮานโนฟาก็ใช้สายน้ำสายนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมช่องนำโชค Channel ขอให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาช่องนำโชค Channel จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อคนกลับมาเที่ยวหลายเติบเด้อพี่น้องเด้อคนมาเที่ยวหลายเติบอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ คลิปบนเขาเดี๋ยวจะเอาภาพบนเขาให้ชมอีกค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ